สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่กันจะพาไปชม ในเมือง Viborg นะคะ ให้ดูบ้านเมืองของเมืองนี้นะคะ ว่าบ้านเมืองเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นรอบนอกนะคะ ข้างโน้นก็จะเป็นทะเลสาบนะคะทุกคน ทะเลสาบ ตรงไปนี้ก็เข้าในเมืองแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นตรงโบสถ์นะคะ อันนี้ถ้าเลี้ยว ซ้ายก็จะไปอพาร์ตเมนต์พี่กันแล้วค่ะ สามีน่าจะพาเลี้ยวแล้วนะคะ ไม่แน่ใจไม่น่าจะเลี้ยวนะ น่าจะพาไปขับรถเล่นค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง พามาชมช่วงนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงไง ต้นไม้ก็จะแบบว่าแห้งแล้งนะคะทุกคน ต้องพามาชมหน้า ฤดูใบไม้ผลินะคะ อันนั้นจะสวยมากค่ะ ต้นไม้จะ เขียวขจีนะคะ ช่างแตกต่างนะคะทุกคน อันนี้จะเป็น โรงแรม อันนั้นก็จะเป็นข้างในนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวถ้าเดินเลี้ยวเข้าไปตรงซอยตรงตึกขาวๆนะคะ เนี่ยก็จะไปโผล่ที่เรือนจำแล้วก็เข้าไปในตรงโบสถ์นะคะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าพี่กันนะคะ อันนี้ห้องเนี่ยค่ะ ห้องห้องแรกนะคะเนี่ยห้องแรกนะคะ สถานที่นี้เมื่อก่อนจะเป็นคอมมูนเก่านะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเทศบาลนะคะ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ตรงนู้นแล้ว ตรง City Hall ที่พี่กันเคยทำคลิปให้ดูนะคะ จะอยู่ติดกับโบสถ์เลยค่ะ ขณะนี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะทุกคน แต่ว่ารถเนี่ยไม่ค่อยติดนะคะ คนนี้ก็ข้ามถนนแบบได้น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ รถเขาไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยติดนะคะ นี่ขนาดสี่โมงเย็นนะคะ ทุกที่เลยนะคะ รถไม่ค่อยมีค่ะ เนี่ย มันเป็นเมืองที่แบบว่าเงียบสงบนะคะ แล้วก็ผู้คนเป็นมิตรค่ะ อันนี้อยู่ในเมืองแล้วนะคะ ขนาดสี่โมงกว่าๆนะคะ ก็ยังรถไม่ไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ถนนนี่แออัดไปด้วยรถนะคะ เนี่ยพี่กันก็เลยถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ว่าความน่าอยู่ของเขาเป็นยังไงนะคะ ของเมือง Viborg ประเทศเดนมาร์กนะคะ เนี่ยท้องถนน เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เป็นรถเยอะๆที่ที่จอดรถนะคะ อันนี้ให้ดูตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ทุกคนก็ไม่มีรถเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเฉพาะตอนกลางวันนะ อันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้กำลังจะไปดูดนตรีนะคะ ที่ทำคลิปไปให้ดูนะคะ บ่ายสองนะคะ ทุกคน รถก็ไม่มีนะคะ ถนนแบบโล่งตลอดเลยนะคะ อันนั้นสถานีรถไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ที่รถเยอะนี่เพราะว่าคนกำลังจะไปดูดนตรีนะคะ ที่นี่ถ้าเขามีงานอะไรเนี่ย ทุกคนจะมารวมตัวกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีกิจกรรมนะคะ ทุกคน มีงานนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ย เขาก็จะพากันออกมานะคะ เนี่ย ถนนแบบโล่งมากๆค่ะ ก็เลยชอบเมืองนี้นะคะ ชอบมากๆค่ะ เนี่ยไปไหนก็สะดวกไม่ต้องเผื่อเวลาเลยนะคะ เนี่ย ถนนโล่งตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เขาไม่มีรถกันนะ ทุกบ้านมีรถนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้รถ เอ่อ บัส รถอะไรนะคะ ขนาดสามียังนั่งรถบัสไม่เป็นเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ ไม่เคยนั่งนะคะ อันนี้อยู่ในเมืองแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยข้างในไปนี่ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปจอดรถข้างในนะคะทุกคน คนกำลังจะมาดูดนตรีแล้วนะคะ และที่นี่ดีอีกอย่างนะคะ ก็คือว่าที่จอดรถเขาเนี่ยมีเหลือเฟือนะคะ ไปไหนนี่ไม่ต้องแบบว่ากังวลเรื่องว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ไม่เหมือนตอนไปเกาหลีนะคะ อันนี้ก็คือเลิกดนตรีแล้วเลิกแล้วนะคะ ประมาณ เอ่อ สี่โมงยี่สิบนะคะ เนี่ยท้องถนนก็ยังไม่มีรถนะคะทุกคน นี่ขนาดสี่โมงนะคะ เนี่ยถนนโล่งมากเลยค่ะทุกคน ก็เลยทำคลิปมาให้ดูนะคะว่าเมือง Viborg นะคะ น่าอยู่นะคะ อันนี้น่าอยู่สำหรับพี่กันนะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกดติดตามให้พี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมค่ะ